เพื่อนๆทุกคนทราบกันไหมว่า ผมร่วง รังแค คันหนังศีรษะ นั้นมีสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลยค่ะ เพราะแชมพูที่เราใช้อยู่ทั่วไปนั้นเป็นสาเหตุตามที่กล่าวมาเลย เพราะเคมีที่ผสมอยู่ในแชมพูนั้นทำให้หนังศีรษะเกิดการระคายเคืองเช่นเดียวกัน 1. คือ SLS หรือที่เรียกว่าโซเดียมลอริเอตซัลเฟตสามารถทำให้หนังศีรษะแห้งคัน เกิดการแพ้ถึงขั้นเป็นรังแคหรือโรคผิวหนังได้ 2. พาราเบน เป็นสารที่ซึมเข้าไปในกระแสเลือดของเราได้โดยผ่านชั้นผิวหนัง แม้ยังไม่ระบุเรื่องผลกระทบอย่างแน่ชัดทางการแพทย์ แต่หลายประเทศนั้นสั่งห้ามไม่ให้ใส่สารพาราเบนในผลิตภัณฑ์ไปแล้ว 3. ซิลิโคน เป็นสารโพลิเมอร์ใช้เติมลงในแชมพูและครีมนวด เพื่อให้ผมลื่นหวีง่าย เคลือบเส้นผมเพื่อให้เงางาม แต่ล้างออกยากและสะสมที่เส้นผมและหนังศีรษะทำให้เกิดอาการดังต่อไปนี้ทำให้เซลล์ผมทำงานผิดปกติ ขับของเสียและดูดซึมสารอาหารลดลง สามารถทำให้เกิดผื่นแพ้ สิว และรังแคที่หนังศีรษะได้ ทำให้ผมร่วงเมื่อใช้ระยะยาว ทำให้เส้นผมลีบแบนและเป็นมันเยิ้ม โรคแพ้กลูเตน คือโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน เกิดจากการที่ระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองต่อโปรตีนกลูเตน ซึ่งเป็นโปรตีนที่มีอยู่ในพืชจำพวกข้าวสาลี ข้าวไรย์และข้าวบาเล่ หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพวกแป้งสาลี ทั้งนี้อาการแพ้กลูเตนสามารถส่งผลเสียได้กับทางร่างกายและจิตใจ อ้าว และอย่างนี้เพื่อนๆ จะมีวิธีเลือกใช้แชมพูอย่างไรกันล่ะ ข้างขวดก็อ่านยาก บางขวดไม่ได้เขียนว่าซิลิโคน แต่สุดท้ายก็มีจนได้ เพราะข้างขวดเขียนว่าดิเมติโคสแต่ก็คือซิลิโคนนั่นเอง แชมพู Rich Herbal Silk ของ Chanfong นี่แหละ ที่ไม่มีสารอย่างที่กล่าวมาเลย อย่างเส้นผมที่เคยร่วงติดหมอนเป็นสิบๆเส้นเหลือแค่เส้น2เส้นเอง ผมร่วงเวลาสระก็ลดลงมาก แทบไม่เห็นผมร่วงติดมือเลย แถมรังแคก็หาย แถมยังมีสารสกัดธรรมชาติออร์แกนิกถึง 11 ชนิด ที่ช่วยปรับสภาพหนังศีรษะอีกด้วย เรามาทำความรู้จักส่วนผสมข้างต้นของสมุนไพร 11 ชนิดกันดีกว่า รากหม่อน แก้ปัญหาผมเสียหลุดร่วง และช่วยผมหนาขึ้น ขจัดรังแค แก้คันศีรษะ ช่วยต่อต้านแบคทีเรีย ลดการอักเสบของหนังศีรษะ รากกุมเวล ที่ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผม ทำให้เส้นผมแข็งแรงและสวยงามยิ่งขึ้น ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียในหนังศีรษะ รักษาบาดแผลที่หนังศีรษะและการติดเชื้อเล็กๆน้อยๆและลดอาการคันได้ ช่วยบรรเทาอาการผิวอักเสบ แสบแดงจากอาการแพ้ต่างๆ บำรุงหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น ให้ผิวนุ่มไม่แห้งกร้าน สารสกัดโปรตีนจากรังไหม ธรรมชาติ 100% ให้โปรตีนสูงบำรุงเส้นผมอย่างล้ำลึก และช่วยเร่งการเติบโตของเส้นผม โซโฟล่า ฟาเวฟเซน มีฤทธิ์เป็นแอนตี้แบคทีเรีย มีฤทธิ์เป็นแอนตี้การอักเสบ และต้านการเกิดสิว กรีนทีน ต้านการเกิดของสิว ด้วยคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ จึงสามารถปกป้องและฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลายจากสิ่งแวดล้อม เช่นเป็นมลภาวะ หรือรังสี UV มีส่วนผสมลดการหลุดร่วงของเส้นผมที่มีสาเหตุมาจากฮอร์โมน ช่วยเร่งการเติบโตและการขึ้นใหม่ของเส้นผม ลำเลียงออกซิเจนไปสู่ผิวหนังได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลโดยตรงต่อความแข็งแรงของเส้นผม แล้วเมื่อหนังศีรษะมีคุณภาพดี สุขภาพเส้นผมก็จะดีไปด้วยเหมือนกัน แล้วเพื่อนๆจะได้พบความแตกต่างที่สัมผัสได้ เลือกซื้อเลยกับแชมพูสมุนไพร Rich Herbal Silk กับ 11 ชนิดสมุนไพรเข้มข้น เพียงแค่ 289 บาทเท่านั้น เพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของได้เลยที่ช่องทางนี้ ติดต่อเลย